ผลการชั่งน้ำหนักและก็รูปร่างก่อนชกกันวัดระดับน้ำศึก ONE Fight Night ครับมาวันนี้วันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคมศึก ONE Fight Night คู่เอกเป็นสมิลาซันเดลเจอกับทางนาตาเลียดิอัสโควาสมิลาแกทำหนักไม่ได้แต่ว่าก็ยังได้ยังถือว่าได้ป้องกันแชมป์อยู่นะครับแต่เพราะว่าถ้าหากนาตาเลียแกชนะนาตาเลียจะได้แชมป์รุ่นนี้ไปส่วนสมิลานะครับแพ้หรือชนะแกก็จะเสียแชมป์รุ่นนี้อยู่ดีสมิลานักชกวัย สิบเก้า ปีจากสวีเดนเจอกับทางนาตาเลียดิอัสโควาครับนักชกวัย ยี่สิบเก้า ปีจอมเก๋าจากรัสเซียในศึกชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นสตรอเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับความนงความหนาต่างๆนานาก็พอๆกันนะครับแต่ว่าเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับนาตาเลียไปดูน้ำหนักจริงๆกันหน่อยนะครับสมิลาชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เก้าห้า ส่วนนาตาเลียดิอัสโควาชั่งได้ หนึ่งสองห้า นะครับก็น้ำหนักพอดีเป๊ะเลยค่าน้ำก็ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สี่เก้า ครับสมิลาฟอร์มแกชนะรวดนะครับก็เจอกับทางอลิเซียเฮเรนริเกสก็ชนะ ที เค โอ ยก สาม ครับมีชนะคะแนนเอกฉันท์มิลาน่าเบียโลกริสนะครับมีชนะนักชกอย่างแจ็คกี้บุนตันครับแล้วก็ชนะ ที เค โอ ไดแอนดรามาตินครับก็ถือว่าต่อยแล้วก็ฟอร์มดีพอสมควรตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ไล่มาถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยครับส่วนนาตาเลียก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับไฟล่าสุดแกชนะน็อกเซลิน่าเซริโนครับในศึก onelumpinee ห้าสิบห้า ไฟนั้นก็มาดุมาแข็งมาแกร่งเลยครับแล้วก็ได้รับโอกาสขึ้นมาสู้ขึ้นมาชิงแชมป์เลยก่อนหน้านั้นก็มีชนะคะแนนฮานาเบรดี้ครับแล้วก็มีชนะ ที เค โอ ลีน่าน็อกเกอร์มีชนะนักมวยไทยอย่างดอกไม้ป่าแฟร์เทคครับก็เป็นการชนะน็อกด้วยในศึก onelumpinee สิบสาม แกร่งจริงครับก็มาดูว่าจะบุกบูสู้ดีได้มากนักสักแค่ไหนแต่ว่าน้ำหนัก ไม่รู้ว่ายังไงนะครับน้ำหนักนี้ก็คงจะฟื้นแหละนะครับมวยหญิงด้วยครับคุมน้ำหนักกันมาไม่ดีมากนักสักเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของสภาพจิตใจไฟนี้นะครับก็อาจจะไม่ดีแล้วสำหรับทางแชมป์ของเราครับวันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าจะทำให้แชมป์นั้นยังว่างต่อไปได้ไหมนะครับหรือว่าจะยอมเสียแชมป์ให้กับนาตาเลียไปไอ้บูครับถ้าแบบบูบุกแหลกหวังพึ่งหมัดอย่างเดียวคงอยู่ที่นาตาเลียครับหวังความแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่าสมิลาเองก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะฟอร์มที่แกต้านฮาริเซียเฮเรนโรริเกสมาได้นะไฟนั้นก็ทำให้เห็นว่าเออก็แกร่งนี่นะครับเจอมวยที่บุกบุกบูบูมาก็ต้านไหววันนี้ก็ต้องมาดูครับจังหวะสาดแข้งจังหวะแทงเข่าของสมิลาจะเอาอยู่หรือไม่ครับคู่นี้ผมยังชอบสมิลาอยู่นะครับ มาดูอีกคู่ที่น่าสนใจครับคู่นี้รุ่นไลท์เวทน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ศรีสมุทรกลิ่นมีเจอกับทางดริมิทีเมนซิคอฟครับศรีสมุทรชั่งได้ หนึ่งหกหกจุดห้า ส่วนดริมิทีก็เกือบเต็มพิกัดครับที่ หนึ่งหกเก้าจุดสองห้า นั่นแสดงว่านะครับโอ้โหก็ถือว่าต่อน้ำหนักให้หลายปอนด์พอสมควรครับถ้านับจริงๆก็ประมาณสักสองปอนด์นะครับสองปอนด์สามปอนด์ได้เลยก็ถือว่าประมาณสักโลกว่าๆเลยนะนะครับระดับน้ำของศรีสมุทรอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง ส่วนดริมิทีอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ หนึ่งศูนย์เจ็ด ครับถือว่ามาดีกว่านะครับในเรื่องของสภาพร่างกายริมิทีเมนซิคอฟครับนักชกจากรัสเซียเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นครับฟอร์มก็ดีเลยเพราะเปิดตัวในรายการ ONE แกได้เจอกับริเกียนออเซลแต่ก็แพ้น็อกริเกียนไปในยกที่หนึ่งหลังจากนั้นก็มาชนะน็อกรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องแต่ว่าไฟท์ที่จะนำมาพินิจพิเคราะห์กับสินสมุทรได้น่าจะเป็นไฟท์ที่เขาชนะมูซีนฟาซีแบบน็อกเอาท์ในยกที่หนึ่งครับคือจะดูตรงนี้ก็คือความหนักแกหนักกว่าสินสมุทรแน่ๆแหละครับเพราะว่าสินสมุทรเองก็ทำได้แค่ชนะคะแนนมูซีนฟาซีเท่านั้นฟอร์มของสินสมุทรมีชนะมูซีนฟาซีชนะ ที เค โอ วิกเตอร์เท็กเซราครับก่อนหน้านั้นก็แพ้รีเกียนสองครั้งแล้วก็มีชนะน็อกเลียมโนแลนนั่นคือฟอร์มของสินสมุทรชั้นเชิงวงนอกต่างๆนานาอยู่ที่นักชกไทยวัย ยี่สิบแปด ปีครับจังหวะสาดแข้งคือเขาสู้ได้ทุกตัวเลยนะในพิกัดนี้ครับผมมองว่าฝีมือเขาดีกว่าทุกตัวแต่ที่แพ้มาไม่ว่าจะเป็นไฟท์ที่เขาไปชิงแชมป์ก็ตามเขาแพ้ในเรื่องของสภาพร่างกายเห็นๆครับ แพ้ว่าเขาใหญ่กว่าเขาหนักกว่าเขาเดินบทเราเราทนไม่ไหวจะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่อย่างไฟชิงแชมป์เสียดายมากๆนะครับดูดูว่าเป็นต่อแล้วในเรื่องของฝีมือนะครับแต่ว่าสู้ความแข็งแกร่งไม่ไหวจริงๆนะครับเขาแบบเดินบทเดินเบียดไปเดินมาเราเจอทีสองทีเนี่ยเราสะดุ้งไปแล้วนะครับเราเตะเข้าเป็นสิบสิบทีเขาก็ยังไม่เสม็นคิงเลยอยู่ที่การวางเกมวางแผนของศรีสมุทรครับแต่เชื่อเลยว่าเขาจะเดินบุกลุกไล่แล้วแน่ได้น้ำหนักด้วยนะครับเขาน่าจะมั่นใจแหละเดินบทมาแต่ที่ศรีสมุทรน้ำหนักน้อยอาจจะเป็นว่าต้องการความคล่องแคล่วว่องไวครับคือเราลุ้นชนะคะแนนนะครับผมมองว่าศรีสมุทรลุ้นชนะคะแนนแต่ว่าเขาเนี่ยคงต้องลุ้นนับน็อกมาตั้งแต่หนึ่ง สอง สามเลยละครับผมก็เอาใจช่วยศรีสมุทรนะครับคู่นี้ยังชื่นชอบศรีสมุทรอยู่ครับเชื่อในการวางเกมวางแผนของทีมระดับโลกอย่างเวนอมมวยไทยนะครับน่าจะ วางแผนมาดีค่อยๆเล่นแบบรัดกุมครับแต่ว่าอาจจะดูว่า เหนื่อยนะครับเพราะว่าเขาก็รวดเร็วแล้วก็หมัดหนักใช้ได้นะครับเห็นตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะจังหวะขยับเข้ามาก็ถือว่าไม่ได้เสียเปรียบใครมากนักสักเท่าไหร่ครับในรุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับก็คงเสียเปรียบเฉพาะริเกียนตัวเดียวนั่นแหละที่เห็นต่อยมานะครับคู่นี้แม้ว่าจะเสียเปรียบน้ำหนักแต่ยังเอาใจช่วยสินสมุทรครับเดี๋ยวดูคู่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวให้ดูเนื้อตัวนะครับแล้วก็ผลชั่งน้ำหนักแล้วกันคู่นี้น่าดูเลยครับฮิโรกิอากิโมโตะตอนที่ต่อยกับเพชรธนงเนี่ยผมก็ยังงงว่าใครโดนแบนกันแน่เพราะว่าฮิโรกิก็หายไปยาวเหมือนกันนะครับไฟต์สุดท้ายของเขาเนี่ยต่อยไว้กับเพชรธนงเพชรโฟกัสครับที่ ONE หนึ่งหกสามพร้อมกันนั้นแกไม่ธรรมดาเลยนะครับปราบนักชกจีนจางเฉินหลงชิวเจียวเหลียงกัปตันเพชรเดียคาเดมี่นี่คือฟอร์มนะครับในรายการ ONE ของเขาวันนี้มาเจอกับนักชกที่ว่ากันว่าดีที่สุดนะครับของประเทศจีนสั่งมาสู้สั่งมาลุยครับนั่นก็คือเวยรุยครับเวยรุย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองห้า เนาะนะครับระดับน้ำที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง ก็ย้ำกันไปนะครับน้ำหนักประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะถือว่าน้ำหนักโอเคเลยแต่รูปร่างที่มาวันนี้ดูว่าเวยลุยก็หนาพอสมควรเลยครับ เนี่ยหนาใช้ได้เลยความคล่องแคล่วว่องไว ก็ยังมองอยู่ที่อากิโมโตะอยู่นะครับแต่ว่าสไตล์ชั้นเชิงเนี่ย ยังไม่ได้ดูอะไรมากมายนักนะครับคู่นี้ก็ถือว่านำมาฝากกันเหมือนเดิมเดี๋ยวรอติดตามครับว่าจะเกิดยังไงคู่นี้แฟนมวยชอบใครคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยครับฟอร์มของเวยลุยก็มีพอให้ดูใน YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นรายการ เค วัน หรืออะไรเองก็ดีครับก็เป็นนักชกที่รวดเร็วใช้ได้แต่ว่าแกหายไปนานจริงๆนะครับน่าจะดูเสียเปรียบอากิโมโตะอยู่นั่นแหละครับแล้วก็มาดูคู่นี้ครับรุ่งราวีนักชกไทยของเราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์เจอกับทางบ็อกดันซูมารอฟครับรุ่งราวีชั่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า บ็อกดัน หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสองห้า ครับก็ถือว่าผ่านทั้งคู่สบายๆแต่รูปร่างดูแล้วว่ากล้ามนงกล้ามเนื้ออยู่ที่เขาทุกสิ่งทุกอย่างบ็อกดันหมัดลูกเดียวนะครับก็หมัดขวาเนี่ยระวังไว้ให้ดีเลยส่วนรุ่งราวีเอง ผมมองว่าถ้าเป็นมวยไทยเนี่ยรุ่งราวีน่าจะพอมีลุ้นมากๆพอสมควรนะครับในเรื่องของการโต้กลับนะจังหวะดักออกหมัดดีๆเนี่ยอาจจะถึงนับน็อกได้เลยเพียงแต่ว่าถ้าให้เทียบกันแบบนวมใหญ่นะครับผมมองว่าเขาหนักกว่านะส่วนรุ่งราวีของเราเองนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยครับก็ชนะมาทุกตัวเลยยกเว้นดิมิทรีเมนซิคอฟที่จะเจอกับศรีสมุทรในวันนี้นั่นแหละครับก็มีชนะนาวเซตแต่ว่านาวเซตเทียบได้ไหมก็เกือบได้นะครับผมดูว่านาวเซตไม่ได้แข็งแรงเท่ากับบ็อกดันอย่างชากรีเอลแคคิตี้อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นนวมเล็กไงครับผมมองว่ามันก็ ก็ก็เสียตรงที่เป็นนวมเล็กนี่แหละครับถ้าเป็นนวมใหญ่ก็น่าจะได้ ให้ลุงราวีได้ฝึกมากกว่านี้หน่อยนะครับจังหวะเดินเข้าหาอะไรต่างๆนานามันก็แตกต่างกันไปแต่ว่าถ้าเทียบได้เป็นวลาดิเมียร์กาบอฟก็ได้นะครับ อ่าลุงราวีเราหลบหมัดได้นะครับจังหวะเดินบุกเดินเบียดไปอ่ะตรงเนี้ยนะครับถ้าให้ฟัดกันแบบอย่างศึก onelumpinee สิบห้าที่เคยเจอกับวลาดิเมียร์กาบอฟมาเอาฟอร์มตรงนั้นมาเจอกับบ็อกดันเอาตัวรอดได้ครบสามยกเก็บคะแนนเอกฉันท์ตรงนี้น่าดูเลยครับแต่ว่ารูปร่างวันนี้มาเสียเปรียบจริงนะผมมองว่ารูปร่างเราเสียเปรียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหนาก็ตามแต่ว่าเรื่องของกล้ามนงกล้ามเนื้อครับไปอยู่ที่เขานะครับแล้วก็น้ำหนักที่ออกมาด้วยครับแต่ว่าคู่ที่ผมชอบชอบบล็อกดันนะครับชอบบล็อกดันครับในการคุ้นกติกาด้วยนะครับก็มาดูว่าจะเป็นยังไงครับเราเอาตัวรอดได้ไหมนะครับบล็อกดันก็น่าจะชนะเราเหนื่อยแหละนะครับก็แต่ว่าก็ได้ลุ้นนับน็อกด้วยนะครับตรงนี้จะโอเคมากกว่าส่วนรุ่งราวีวันนี้ก็ลุ้นไปที่การชนะคะแนนเลยครับแต่ว่าผมชอบบล็อกดันนะครับคู่นี้แฟนมวยชอบใครคอมเมนต์เข้ามาบอกกันครับไปดูทองพูนกันต่อครับทองพูนเนี่ย ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับส่วนคู่ชกอย่างซากาเรียแอลจามารีเนี่ยชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นทำให้เห็นว่าทองพูนมาขาดอ่ามาขาดนะครับดูใกล้ๆดูตรงนี้ก็รูปร่างทองพูนไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยครับดูช่วงอกช่วงอะไรเนี่ยยังถือว่าใกล้เคียงกันอยู่ไฟนี้นะครับผมก็ยังเชื่อทองพูนอยู่นะครับเพราะก็ถือว่าเป็นไฟเรียกความมั่นใจอีกหนึ่งไฟของทองพูนก่อนที่จะไปเจอศึกที่ใหญ่กว่านี้นะครับทองพูนเนี่ยก็ล่าสุดชนะ ที เค โอ ทีมูซูอีคอฟมาครับก็ถือว่าทำไม่ดีเพราะทีมูเองก็อาจจะแบบไม่ได้รวดเร็วพอนะครับพอจังหวะบวกกับทองพูนไปเนี่ยทองพูนหนักกว่าซะงั้นครับซากาเรียก็ไม่ได้หนักมากนะเพราะฉะนั้นแล้วผมเอาตัวรอดได้ครับแม้ว่าจะเสียเปรียบหนักแต่ดูรูปร่างแล้วฟูใช้ได้เลยสำหรับทองพูนน่าจะฟิตกันมาเต็มที่นะครับก็ลุ้นนับน็อกได้นะครับสำหรับคู่นี้ชอบไปก่อนที่ทองพูนครับส่วนคู่อื่นนะครับก็มีมวยไทยรุ่นไฟเวทน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับชอนคลิมาโคครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า นะครับเจอกับทางโจชัวครูซชั่งได้ หนึ่งร้อยส สามสิบสามจุดสองห้า ครับเนี่ยครับรูปภาพคู่นี้ครับพี่หัวโล้นๆนะครับ แล้วก็มีคู่ปล้ำจับบล็อก catchweight หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ครับนานามิอิอิชิกาวะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดสองห้า นะครับเจอกับทางบิอังกาบาซิลิโอครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ครับมีคู่ของคู่นี้ครับมวยหญิงอีกคู่หนึ่งครับการต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ น้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ชิฮิโร่ครับเจอกับทางโนเอลกองชองครับชิฮิโร่ซาวดะในชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสองห้า ครับส่วนโนเอลชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสองห้า ครับมีคู่นี้ครับเป็นคู่ต่างชาติครับมียุยยงครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ส่วนริสแมนลาเกรนครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า พอดีครับคุณน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับเป็นนักชกจีนครับเข้ามาสู้ในการต่อสู้แบบผสมผสานครับรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์แล้วก็อีกคู่ครับ เอ็ม เอ็ม เอ ครับคู่นี้ต้องต่อยเป็น catchweight ปรับใหม่นะครับเพราะว่ามาวิสเนี่ยแกชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ถือว่าทำหนักไม่ไม่ได้นะครับก็ทำหนักเกินมาส่วนจังหลีเผิงนะครับก็ทำได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดห้า พอดีก็ถือว่าชิวๆไปนะครับขาดไม่เยอะสำหรับพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ครับแล้วก็ เอ็ม เอ อีกคู่ครับน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ครับอักบาอับดุลลาเอฟครับชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พอดีส่วนอีกคนนึงครับอาลิสอาเมียครับชั่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดสองห้า ครับเจอกันคลิปต่อไปครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ